สวัสดีครับอยู่กับเกมเชกกาเกมไก่กากา แล้วก็อยู่กับเกมชีกกันเกมกัน แล้ววันนี้ทีมไทย จะมาสู้กับ เขมรนะครับนั่นจะ โอเคผมรอมันอยู่นะครับนะ อยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วแล้วโจ้มันโจ้มันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโอ้ยเขมรเอา ไทยเสียเปรียบเอา เขมร ห้าทีมไทย เขมรห้าทีมเลย เอา เลี้ยวจริงๆเขมร แม่ง มึงฆ่ากูยัง เอา แม่ง โอเค อืม มามามากูอยากดวลแล้วมามาครับทางไทยเร็วโอ้ยเชี่ยเอออันนี้ครับ คือตอนนี้นะครับนะมันเฮ้ยขี้โกงอะมันบีเอ้า ทำ ทำไมเขมร ชนะ โอ้ทำไมเขมรชนะตลอดอะ ไทยแพ้ อีก แล้วไทยแพ้อีกแล้วอ่ะ ทีมคนไทยนะ ได้จบคลิปนี้ ไทยชนะเย้ เย้เต๊ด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  มันมาเป็นมวยนะครับนะครั้งนี้ผมโครดใช้อาวุธลับนะครับนะผมคือสปาย คือตอนนี้ครับนะผมต้องสู้กับ ทางไทยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่า ทางไทยนั่น เฮ้ยเขาบินเอ้าขี้โกงอ่ะบิน บินได้ เอ้าบินได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้สัตว์ โอ้ยเขมรชนะอีกแล้ว เขมร ขี้โกงนี่ เขมรขี้โกงนี่ บิน ได้ ด้วยเหรอ เครื่องบินได้ด้วยเหรอ โอเค อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอยากเล่นอีกอะ กูจะได้ฆ่ามันจูชาติให้ได้แล้วเนี่ย อืมโดมเยส ผมก็ไม่ไว้ใจนี่อยู่เลยละอันนี้ใช่ F อันนี้มันใช่ F มันใช่คนในช่องผมไหมเนี่ย สนุก สนุกโคตรอะทีมไทยอะแพ้ตลอด ที่ จริง ไม่ ที่จริงไม่เลยอะ ไม่เลย ผม โดนเขมร ลุม ผม ผมโดนเขมรลุมตลอดอะ ทีมไทยมันเลยแพ้อะ นั่นแหละครับเรื่องเศร้าสุดๆ ใช่ ชู ชาติ ชาติ ไหม ไหนคือเออ มันใช่ชูชาติจริงไหมเนี่ย คือเขาอายุ คือเขาอายุยี่สิบห้าแล้วนะน่าจะ อืม ไปจบคลิป ไทย vs เขมร จบคลิปไทย vs เขมร